محمد خير من يمشي على قدمي. محمد صادق الأفعال والكلم. محمد صاحب الإحسان والكرم. محمد
يا رسول الله محمد، يا نبي الله محمد، يا حبيب الله محمد، يا خليل الله محمد، يا رسول الله محمد، يا نبي الله محمد، يا حبيب الله محمد، يا خليل الله.
محمد طيب الأخلاق والشيم. محمد خير الرسل الله كلهم. محمد كاشف الغمات والظلم. محمد خصه الرحمن بالنعم. محمد
يا رسول الله محمد، يا نبي الله محمد، يا حبيب الله محمد، يا خليل الله محمد، يا رسول الله محمد، يا نبي الله محمد، يا حبيب الله محمد، يا خليل الله.
محمد نوره الهادي من الظلم. محمد جاء بالآيات والحكم. محمد قائم لله ذو همم. محمد خاتم الأنبياء والرسل. محمد
يا رسول الله محمد، يا نبي الله محمد، يا حبيب الله محمد، يا خليل الله محمد، يا رسول الله محمد، يا نبي الله محمد، يا حبيب الله محمد، يا خليل الله، يا خليل الله، يا خليل الله.
محمد يا رسول الله محمد يا نبي الله محمد يا حبيب الله محمد يا خليل الله محمد
يا رسول الله محمد يا نبي الله محمد يا حبيب الله محمد يا خليل الله محمد يا رسول الله محمد يا نبي الله محمد يا حبيب الله محمد يا خليل الله.
محمد أشرف الأعراب والعجم محمد خير من يمشي على قدمي محمد صادق الأفعال والكلم محمد صاحب الإحسان والكرم محمد.
يا رسول الله محمد يا نبي الله محمد يا حبيب الله محمد يا خليل الله محمد يا رسول الله محمد يا نبي الله محمد يا حبيب الله محمد يا خليل الله.
محمد طيب الأخلاق والشيم محمد خير الرسل الله كلهم محمد كاشف الغمات والظلم محمد خصه الرحمن بالنعم محمد.
يا رسول الله محمد يا نبي الله محمد يا حبيب الله محمد يا خليل الله محمد يا رسول الله محمد يا نبي الله.
ครับผม بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
อัลฮัมดุลิลลาห์ ก่อนอื่นต้องขอชูโกรขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้พวกเรานั้นมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้อาจจะบรรยากาศไม่ใช่อยู่ในห้องส่งแต่ว่า เราจะอยู่ณที่ใดก็ตามเราสามารถที่จะเรียนรู้ทบทวนเกี่ยวกับเรื่องราวของศาสนาได้ทุกที่เลย ก่อนที่เราจะมาเข้าบทเรียนเกี่ยวกับวิชาตัฟซีร ผมก็อยากที่จะบอกให้กับพวกเราถึงภาคผล ที่สมควรอย่างยิ่งที่เราจะใช้ชีวิตของเราในการแสวงหาความรู้ในเรื่องราวของศาสนา เป็นหะดีษที่เราได้พูดกันเป็นประจำ นั่นก็คือ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามันซะละกะตอรีกอนยันตะมิสุฟีฮิอิลมันซะฮะลัลลอฮุละฮูตอรีกอนอิลันญันนะห์ บุคคลใดก็ตามที่ออกไปในการแสวงหาความรู้ ซะฮะลัลลอฮุละฮูตอรีกอนอิลันญันนะห์อัลลอฮฺตะอาลาจะทำให้ง่ายดายกับเขา ทางไปสู่สวงสวรรค์นั่นเอง ฉะนั้น ทางที่ไปสู่สวงสวรรค์นั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกเราหลายๆทางด้วยกัน การแสวงหาความรู้ก็คือหนึ่งในหนทางที่จะนำพาเราเข้าสู่สวงสวรรค์ อันนี้เราก็เป็นโอกาสของเราที่สมควรอย่างยิ่งที่เราจะมาทบทวนมาศึกษาเกี่ยวกับเรื่องราวของศาสนากันเพื่อที่จะได้ ให้ตัวของเราครอบครัวของเรานั้นได้ใกล้ชิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง วันนี้ก็มาถึงในซูเราะห์ อัลอินฟิตอร อัลอินฟิตอรก็เป็นอีกหนึ่งซูเราะห์ที่พูดเกี่ยวกับเรื่องของวันกิยามะห์ ความน่ากลัวของวันกิยามะห์ และก็ซูเราะห์อัลอินฟิตอรนั้น เป็นบทบัญญัติมักกียะห์นั่นเอง เอ่ออายะห์หรือว่าซูเราะห์ที่พูดถึงมักกียะห์เนี่ยก็จะ เป็นเกี่ยวกับเรื่องของหลักศรัทธาหลักอีหม่านนั่นเอง แตกต่างกับมัดานียะห์ที่พูดเกี่ยวกับเน้นหนักไปในเรื่องของหลักปฏิบัติ ความหมายโดยสรุปของซูเราะห์อัลอินฟิตอรนั้น เอ่ออัลอินฟิตอรเป็น ซูเราะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ชี้แจงถึงภาพลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลง ซึ่งจะเกิดขึ้นในจักรวาล เช่นการแตกแยกของชั้นฟ้าการล่วงหล่นของดวงดาว สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันล้วนแล้วแต่ทำให้เรานั้น ต้องย้อนกลับไปคิดถึงสภาพของวันกิยามะห์ว่าในวันนี้เนี่ยท้องฟ้าที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างมาให้กับพวกเรานั้นยังสวยสดงดงามอยู่ ดวงดาวต่างๆที่อยู่บนชั้นฟ้าก็ยังส่องแสงประกายเป็นเหมือนเครื่องประดับบนท้องฟ้า แต่ว่าวันนั้นเนี่ยวันกิยามะห์เนี่ย สิ่งต่างๆที่เราเคยเห็นเนี่ยมันจะแตกต่างไป เพราะว่า อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงบัญชาใช้ให้มันนั้นได้ เอ่อใช้สิ่งต่างๆนี้เนี่ย เป็นไปโดยที่แบบว่าผิดจากลักษณะเดิมของมันนั่นเอง มันทำให้เรานั้นต้องย้อนกลับมาคิดดูว่า วันหนึ่งเนี่ยโลกดุนยาของเราเนี่ยก็จะแตกสลายไป โลกดุนยาของเราก็จะไม่ได้เป็นโลกดุนยาเหมือนที่เราอยู่ในปัจจุบัน ฉะนั้นชีวิตของเราในการที่จะดำเนินไปในการที่จะมุ่งหน้าไปในโลกดุนยาเนี่ย เราก็ต้องรู้ว่าเป้าหมายของเรานั้นมันคืออะไร เป้าหมายของเราไม่ใช่ใช้ชีวิตยืนยงหรือไม่มีวันตาย เก็บเกี่ยวแต่ความสุขในโลกดุนยาอันนี้ก็ไม่ใช่เป้าหมาย แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เป้าหมายในการใช้ชีวิตอยู่บนโลกดุนยาของเรานั่นก็คือเพื่อแสวงหาหนทาง แล้วก็สะสมเสบียงเนี่ยเดินทางไปสู่โลกหน้าอย่างปลอดภัยนั่นเอง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องวางแผนการใช้ชีวิตของเราเนี่ย ให้การดำเนินชีวิตของเราเป็นการดำเนินชีวิตที่ประสบความสำเร็จทั้งในโลกดุนยาใบนี้และก็ในโลกอาคิเราะห์นั่นเอง เดี๋ยวเราก็จะมาพูดถึงในแต่ละอายะห์ของซูเราะห์อัลอินฟิตอร ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้เนี่ย บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมอ อิซัสสมาอุนฟะตะรัต อิซัสสมา เมื่อชั้นฟ้า อุนฟะตะรัตได้แตกแยกออก ฉะนั้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เริ่ม ในอายะห์แรกของซูเราะห์อัลอินฟิตอรด้วยกับการบอกถึงลักษณะของชั้นฟ้าในวันกิยามะห์ว่ามันจะแตกแยกออก ไม่เหมือนกับชั้นฟ้าไม่เหมือนกับฟ้าที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบัน ฉะนั้นความน่ากลัวของมันนั้นมันจะเท่าทวีเลยเพราะว่าสิ่งต่างๆมันจะไม่เหมือนเดิมมันจะไม่เหมือนโลกดุนยาที่เราเคยใช้ชีวิตอยู่ อันนี้ก็เป็นสภาพการในวันกิยามะห์นั่นเอง หลังจากนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวต่อไปว่า วะอิซัลกะวากิบุนตัซรัต และเมื่อบรรดาดวงดาวล่วงหล่นมากระจัดกระจาย ดวงดาวที่เป็นเหมือนสิ่งที่ประดับประดาชั้นฟ้าเวลาเรามองไปในยามค่ำคืนเนี่ยมันมีความสวยสดงดงามมันมีแสงเปล่งประกายเนี่ย แต่ในวันกิยามะห์เนี่ยดวงดาวต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันจะล่วงหล่นลงมาระบบสุริยะต่างๆที่เคยเป็นไปตามพระบัญชาของอัลลอฮฺตะอาลามันก็จะถูกทำลายลงมา นี่ก็คือสิ่งที่เราจะต้องพบเจอในวันอาคิเราะห์นั่นเอง หลังจากนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้กล่าวบรรยายสภาพต่อไปว่า วะอิซัลบิฮารุฟุจจิรัต และเมื่อทะเลถูกให้เอ่อล้น สามอายะห์นี้เนี่ย มันได้ฉายภาพถึงความน่าสะพรึงกลัวของวันกิยามะห์ บรรดาชั้นฟ้าต่างๆได้แตกออก ดวงดาวต่างๆได้หล่นร่วงลงมากระจัดกระจาย แล้วก็ท้องทะเลนั้นได้ถูกทำให้เอ่อล้น อันนี้ก็คือลักษณะ ต่างๆของวันกิยามะห์ที่ มันน่ากลัวเหลือเกิน ถ้าสมมติว่าใครก็ตามที่มีชีวิตอยู่ถึงวันนั้นเนี่ย มันจะเป็นภาพที่น่ากลัวมากๆเลย คนที่เป็นคนที่เคยรักกันคนที่เป็นคนในครอบครัวเนี่ยต่างที่จะหนีเอาตัวรอดเพราะว่าความที่ ในสภาพของวันนั้นเนี่ยมันมีความน่ากลัวมันมีความหวาดกลัวเนี่ยจึงทำให้สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราก็จะต้องบอกว่าเอาตัวรอดกันนั่นเอง หลังจากนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในอายะห์ถัดไปว่า วะอิซัลกุบูรุบุอซิรัต และเมื่อหลุมฝังศพถูกพลิกกลับ อันนี้ก็เป็นสภาพของวันกิยามะห์ บรรดานักมุฟัสซิรีนนักอธิบายอัลกุรอานได้กล่าวว่า เมื่อชั้นฟ้าได้แตกแยกออกด้วยพระบัญชาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อให้บรรดาเหล่ามาลาอิกะห์ได้ลงมา และเมื่อบรรดาดวงดาวล่วงหลงลงมากระจัดกระจาย จากตำแหน่งของมัน อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกถึงเรื่องของระบบสุริยะจักรวาลเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ในกุรอานเนี่ยมี ความรู้ต่างๆแหล่งความรู้ต่างๆมากมายทั้งเรื่องของดาราศาสตร์เรื่องของวิทยาศาสตร์เรื่องความรู้ต่างๆเนี่ยมากมายเลย บางครั้ง เราเนี่ยพูดในเรื่องของอัลกุรอานเนี่ย แต่ว่าเราจะต้องแปลกใจว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยที่บรรดานักวิทยาศาสตร์บรรดานักดาราศาสตร์ได้เอามาอ้างอิงเป็นหลักฐานเนี่ย บางคนเนี่ยเขาได้นำความรู้ต่างๆเนี่ยได้ออกมาจากอัลกุรอานที่เป็นธรรมนูญสูงสุดที่เป็นมุอญิซะห์ที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ประทานให้กับหมู่มวลมนุษยชาตินั่นเอง ฉะนั้น บางครั้งแล้วเนี่ยอัลกุรอานเนี่ยไม่ใช่เป็น สิ่งที่จะมาให้เรานั้นได้อ่านอย่างเดียวแต่ว่าอัลกุรอานนั้นมันเป็นสิ่งที่ จะให้เรานั้นได้ เอ่อใช้ชีวิต อย่าง ปลอดภัย อัลกุรอานจะลงมาเป็นธรรมนูญเพื่อให้การที่เรานั้นใช้ชีวิตอยู่บนโลกดุนยาเนี่ยเดินทางอยู่บนโลกดุนยาอย่างปลอดภัยเราจะทำยังไงในขณะที่ โลกเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปสิ่งต่างๆที่เคยเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายกลับมาถูกกฎหมายสิ่งต่างๆที่เคยเป็นสิ่งที่ฮารอมในศาสนาอื่นในกฎหมายอื่นเนี่ยกลายเป็นสิ่งที่อนุมัติเนี่ย การใช้ชีวิตอยู่บนโลกดุนยาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยากเหลือเกินถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยไม่ใช้ชีวิตตามแบบของอัลอิสลามไม่ได้ใช้ชีวิตตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสั่งใช้แล้วเนี่ย เราก็จะต้องประสบกับหายนะในการใช้ชีวิตอยู่บนโลกดุนยานั่นเองฉะนั้นเราจะทำยังไงให้การใช้ชีวิตอยู่บนโลกดุนยาของเราเนี่ยปลอดภัยครอบครัวของเราปลอดภัยลูกๆของเราปลอดภัย คนที่เรารักปลอดภัยนั่นก็คือการที่เราทุกคนนั้นจะต้องย้อนกลับมาสู่ เกี่ยวกับเรื่องของอัลอิสลามเกี่ยวกับพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานศึกษาทำความเข้าใจในสิ่งต่างๆเหล่านั้นแล้วเนี่ยการใช้ชีวิตของเราเนี่ยก็จะเป็นการใช้ชีวิตที่มีบารอกัตและก็การใช้ชีวิตของเรามันก็จะเป็นการใช้ชีวิตที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่ แค่โลกดุนยาใบนี้แต่เราจะต้องประสบความสำเร็จทั้งในโลกดุนยาและก็โลกอาคิเราะห์นั่นเอง หลังจากนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวต่อไปว่า ว่า อาลิมัตนัฟซุมมากัดดะมัตวะอัครัต ทุกชีวิตจะรู้สิ่งที่ตนได้กระทำไปแล้วและสิ่งที่ ได้สิ่งที่ได้กระทำภายหลัง อันนี้เนี่ย เป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในซูเราะห์นี้นั่นก็คือทุกคนนั้นจะได้รู้สิ่งที่เขาเนี่ยได้กระทำไปแล้วไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความดีหรือเรื่องของความชั่วเนี่ย สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยล้วนแล้วแต่อยู่ในบันทึกของเราทั้งสิ้นเลย เราจะทำอะไรไว้ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเป็นความดีเล็กๆน้อยๆหรือเป็นความผิดเล็กๆน้อยๆเนี่ย สิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยเราจะได้รู้และเราจะได้เห็น ที่เราได้กระทำไปในขณะที่เราอยู่บนโลกดุนยานั่นเอง อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่มันก็จะมาเตือนสติของเราทุกคนว่าการที่เราทำสิ่งต่างๆไปด้วยกับความเผลอเลอด้วยกับความคึกคะนองเนี่ย วันหนึ่งเนี่ยเมื่ออัลลอฮฺตะอาลาได้เอาบันทึกของเรามากางออกเนี่ย เราอาจจะต้องตกใจเราอาจจะต้อง หวาดกลัวถึงสิ่งที่อยู่ในบันทึกเพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นสิ่งอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มาลาอิกะห์เนี่ย จดบันทึกไว้ทั้งสิ้นเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความดีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความชั่วฉะนั้น เราใช้ชีวิตอยู่บนโลกดุนยาอย่าได้คิด ว่าบางครั้งแล้วเนี่ยเราอยู่ตัวคนเดียวเราจะทำอะไรก็ได้เราอยู่ในห้องปิดมิดชิดเนี่ยเราจะทำไม่ดีอะไรก็ได้เนี่ย อันนี้เนี่ยเราก็จะต้องตระหนักอยู่เสมอว่ามาลาอิกะห์เนี่ย คอยจดบันทึกความดีและก็ความชั่วของเราตลอดเวลาเราอายคนที่จะมาเห็นที่จะมารู้ถึงพฤติกรรมไม่ดีของเราถึงการกระทำความผิดของเรา แต่ เราไม่อายอัลลอฮฺตะอาลาหรอกที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงมองเห็นเราตลอดเวลาไม่ว่าเราจะใช้ชีวิตอยู่ณสถานที่ใดใช้ชีวิตอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ นี่ก็คือเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่มันจะมาควบคุมการใช้ชีวิตของเราให้เราตระหนักถึงการกระทำอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นที่ลับหรือที่เปิดเผยไม่ว่าจะเป็นเวลาไหนก็แล้วแต่เนี่ยอยู่กับใครก็แล้วแต่เนี่ย ทุกสิ่งต่างทุกอย่างนั้นมันจะมาเป็นประจักษ์พยาน ให้เราทั้งสิ้นเลยทำดีเราก็จะได้รับความดีตอบแทนส่วนเราทำชั่วเราก็จะต้องได้รับ การตอบแทนในความชั่วที่เราได้ประพฤติปฏิบัติไปเช่นเดียวกันอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ว่าจะเป็นตัวผมเองที่เป็นผู้พูดหรือว่าตัวท่านผู้ฟังทางบ้านเองเนี่ย เราก็จะต้องปรับปรุงตัวเองบางครั้งเนี่ยเราอาจจะทำบาปครั้งแล้วครั้งเล่าหรือว่าทำไปด้วยกับความ คึกคะนองทำไปด้วยกับความรู้สึกถึงความสุขสบายในโลกดุนยาเนี่ย เราต้องปรับใหม่ สิ่งต่างๆที่เป็นความผิดพลาดที่ผ่านมาในอดีตเนี่ย เราขอเตาบัตตัวขออภัยโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้อัลลอฮฺตะอาลาอภัยโทษให้กับเราซะ การเตาบัตตัวของเรานั้นมันจะช่วยให้อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงลบล้างได้ทรง เอ่อมองผ่านบาปต่างๆของเรา แล้วก็บางสิ่งบางอย่างนั้นเนี่ย อัลลอฮฺตะอาลาให้เรามีโอกาสใช้ชีวิตอยู่มีลมหายใจอยู่เนี่ยซึ่งหลายๆคนที่อัลลอฮฺตะอาลาเรียกพวกเขาเนี่ยกลับไปสู่พระองค์อัลลอฮฺตะอาลาฉะนั้น โอกาสที่อัลลอฮฺตะอาลาให้ มันอาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายของเราเราอย่าได้คิดว่าเรายังอายุสามสิบห้าปีเราได้อายุยี่สิบปีเราอายุสามสิบปีเราอายุสี่สิบปีเนี่ยและความตายจะไม่มาหาเราไม่จริงเลย ทุกคนเนี่ยรู้ถึง ความจริงแล้วก็สัจธรรมอันนี้ว่าความตายนั้นมันไม่ได้เลือกมาหาเพียงเพราะว่าเราแก่ชราเพียงเพราะว่าเราอายุเยอะๆเท่านั้น แต่ไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่ถ้าสมมติว่าอาญัลของเราถูกกำหนดเอาไว้แล้วแล้วก็ ความตายนั้นย่อมมาหาเราได้ในทุกหนทุกแห่งและในทุกขณะ ฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราจะได้คุ้นคิดอยู่ตลอดเวลาว่าเราอาจจะใช้ชีวิต เพียงแค่ชั่ววินาทีนี้หรือว่าเพียงแค่วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วเนี่ย ถ้าเราคิดอย่างนี้แล้วเนี่ยมันจะทำให้ในเรื่องของอามัลอิบาดะห์ของเราก็จะเป็นอามัลอิบาดะห์ที่สมบูรณ์แบบ การใช้ชีวิตของเราก็จะเป็นการใช้ชีวิตที่ระมัดระวังในการที่จะทำอะไรลงไปในแต่ละครั้ง ที่เราคิดที่จะกระทำเราก็จะ คิดอยู่เสมอว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำไปเนี่ยมันจะไปเพิ่มน้ำหนักในตาชั่งทั้งความดีและก็ความชั่วของเรา ฉะนั้น นี่คือสิ่งที่มันจะมาเขาเรียกว่ามาคุมในเรื่องของพฤติกรรมของเราในเรื่องของการใช้ชีวิตอยู่ในโลกดุนยาของเราเพื่อที่ว่าเราจะได้ใช้ชีวิตอยู่บนโลกดุนยาเนี่ยด้วยกับความปลอดภัยไม่ หลงระเริงในแสงสีไม่หลงระเริงในความสุขสบายชั่วครั้งชั่วคราว โลกดุนยานั้นเป็นโลกแห่งการทดสอบเราก็จะต้องตระหนักอยู่เสมอสิ่งต่างๆที่เราได้กระทำไว้ เราก็จะได้เจอสิ่งต่างๆที่เราได้กระทำไว้อย่างครบครันเลยนั่นเองนี่ก็คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกไว้ใน อาเอ่อในตอนต้นของซูเราะห์อัล อิมฟิตอร ที่เตือนสติเราว่า ในวันกิยามะห์นั้นสภาพของวันกิยามะห์เนี่ย มันมีความน่าสะพรึงกลัวขนาดไหน เราเองในขณะที่เราได้อยู่ในโลกดุนยาได้อยู่ในปัจจุบันเนี่ยท้องฟ้าที่อัลลอฮฺตะอาลาสรรสร้างให้สวยงามดวงดาวต่างๆที่อัลลอฮฺตะอาลาให้ท้องทะเลที่เราใช้ไปในการ เที่ยวไปในการผ่อนคลายเนี่ย ในวันนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย มันจะพังทลายมาด้วยกับพระบัญชาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นเลย ฉะนั้นนี่คือ เป็นสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาฉายภาพให้เราเห็นถึงความน่าสะพรึงกลัวของวันนั้น วันที่ท้องฟ้าจะไม่เป็นท้องฟ้าแบบปัจจุบัน วันที่ท้องทะเลมันจะไม่ได้เป็นท้องทะเลเหมือนที่เราเคยไปเที่ยว วันที่ดวงดาวมันก็จะไม่สวยสดงดงามเหมือนกับที่เราออกไปชมในยามค่ำคืน สิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงสร้างถ้าสมมุติว่าอัลลอฮฺตะอาลาจะบัญชาให้มันล่วงหล่นลงมาพังทลายลงมาเนี่ย อัลลอฮฺตะอาลาสามารถทำได้ภายในพริบตาฉะนั้นอย่าได้หลงระเริงถึงความสุขสบายภาพลักษณ์อันสวยงามของโลกดุนยาและก็ยึดติดกับสิ่งต่างๆที่อยู่บนโลกดุนยาเราต้องนึกเสมอว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นมันก็แค่ผ่านมาและเดี๋ยวอัลลอฮฺตะอาลาก็จะเอามันกลับคืนไปเชกเช่นเดียวกันกับชีวิตของเราในขณะที่เราใช้ชีวิตอยู่บนโลกดุนยา ใครก็ตามที่ไม่ได้เตรียมพร้อมในชีวิตของเขาเนี่ยสุดท้ายแล้วเมื่ออัลลอฮฺตะอาลาเรียกเขากลับไปเนี่ย เขาก็จะไม่มีโอกาสที่จะแก้ไขไม่มีโอกาสที่จะปรับปรุงตัวในเรื่องของการทำความดีในเรื่องของทำสิ่งต่างๆและเขาก็อาจจะเป็นหนึ่งจากบรรดาผู้ที่ขาดทุนเพราะว่าอาจจะพลาดพลั้งหรือว่าตกลงไปในนรกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง ฉะนั้นวันนี้ผมก็อยากที่จะให้พวกเรานั้นได้คิดใคร่ครวญถึงสิ่งต่างๆรอบๆตัวเราแล้วเนี่ยเราก็จะ เห็นถึงความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่เป็นไรเพียงแค่สิ่งที่อยู่ใกล้ๆตัวหรือว่าสิ่งที่อยู่ในตัวของเราเนี่ยถ้าเราคิดเราตะดับบุรเราพินิจพิจารณาถึงสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ย เราจะเห็นถึงความเมตตาอันมากมายที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ให้กับพวกเรา ฉะนั้นวันนี้เราคิดหรือยังถึงความเมตตาต่างๆของอัลลอฮฺตะอาลาเพราะว่าความเมตตาของอัลลอฮฺตะอาลาที่ให้เรามานั้นอัลลอฮฺตะอาลาให้กับเรามาเนี่ยอย่างมากมายมหาศาลเลยตั้งแต่ที่เราเกิดจนกระทั่งเราตายเนี่ยอัลลอฮฺเมตตาอะไรมากมายฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราอย่าได้เนรคุณต่ออัลลอฮฺตะอาลาด้วยกับการประพฤติผิดด้วยกับการฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮฺตะอาลาเพราะว่า เรานั้นอาจจะ ถูกเรียกกลับไปหาอัลลอฮฺตะอาลาวันใดก็วันหนึ่งแบบที่เราไม่ได้เตรียมความพร้อมเลยก็ได้อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องคิดแล้วก็ไตร่ตรองถึง ความเมตตาของอัลลอฮฺตะอาลาพฤติกรรมของเราที่เราได้กระทำไว้ในขณะที่อยู่บนโลกดุนยาเพราะว่าสิ่งต่างๆนั้นมันจะเป็นประจักษ์พยานในการที่จะนำเราเข้าสู่สวงสวรรค์หรือว่านำเราลงไปในนรกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง วันนี้ก็อยากที่จะให้พวกเรานั้นได้ กลับเนื้อกลับตัวแล้วก็ หาโอกาสในการที่จะทำความดีเพิ่มพูนในเรื่องของความดีของเราให้มากๆแล้วเนี่ยเพื่อที่ว่าเรานั้นจะได้เป็นหนึ่งจากบุคคลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักแล้วก็อยู่ในสวงสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองวันนี้ผมก็อยากที่จะฝากไว้เพียงแค่นี้อินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวไว้ครั้งหน้าเนี่ยเราก็จะมาทบทวนเกี่ยวกับเรื่องราวในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานร่วมกันเพื่อที่ว่าเราจะได้เอาสิ่งต่างๆอยู่ในอัลกุรอานนั้นมาปฏิบัติใช้ เอาสิ่งต่างๆความรู้ต่างๆที่อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกในอัลกุรอานนั้นมาเปลี่ยนแปลงตัวของเราเองเพื่อที่ว่าเรานั้นจะได้เป็นบุคคลที่สำเร็จทั้งในโลกนี้และก็โลกหน้าในวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
محمد يا حبيب الله محمد.